สวัสดีค่ะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แอดมินนิดนึงนะคะ วันนี้นะคะพามาดูเคสถอดเฝือกนะคะ เป็นเคสโอเพ่นเนาะ7 วันเท่านั้น ความบวมช้ำน้อยมากๆนะคะ
ใช่ค่ะ
ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะคะ เคสนี้นะคะ เป็นการเสริมครั้งแรกเนาะ
ค่ะ
นี่นะคะ เสริมครั้งแรกก็เลือกเป็นเทคนิคโอเพ่นเลยนะคะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะ วันนี้นะคะพามาดูเคสถอดเฝือก 7 วันนะคะ โอเพ่นหลังหูนะคะ เดี๋ยวถอดกันเลยค่ะ นี่นะคะ เคสโอเพ่นนะคะ จะมีการใส่เฝือกอยู่2ชั้นนะคะ เป็นเฝือกแข็งนะคะ แล้วก็เฝือกอ่อนเนาะ ความบวมช้ำน้อยมากๆเลยนะคะ เคสนี้ก็มีปัญหาจมูกปลายชมพู่นะคะ แล้วก็สันดั้งไม่ค่อยมีนะคะ โอ้โห slope ปลายพุ่งนะคะ นี่ทรงสวยมากๆเลย 7 วันเท่านั้นนะคะ ความบวมช้ำน้อยจริงๆนะคะ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะ เดี๋ยวแอดมินพามาดูท่านอนกันนะคะ นี่นะคะ ปัญหาของน้องนะคะ ก็คือสันจมูกยังไม่ค่อยมีเนาะ แล้วก็ปลายจมูกมีความเป็นชมพู่นะคะ
ใช่ค่ะ
นี่ ปัญหาก็ประมาณนี้เลย เดี๋ยวมาคุยกับคุณลูกค้ากันดีกว่าเนาะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่นะคะ เทียบให้ดูกันชัดๆนะคะ หลังถอดเฝือกแล้วเนาะ 7 วันเท่านั้นนะคะ
ใช่ค่ะ
ความบวมช้ำน้อยมากๆ เดี๋ยวให้น้องแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะชื่อโซเฟียค่ะมาผ่าจมูกแบบโอเพ่นหลังหูค่ะ
ตอนนี้กี่วันแล้วคะ
7 วันแล้วค่ะ
ความบวมช้ำเป็นยังไงบ้าง
น้อยมากค่ะ
นี่นะคะ เดี๋ยวแอดมินให้ดูด้านข้างนะคะ อันนี้รู้จักธีรธรคลินิกได้ยังไงคะ
คุณแม่เป็นคนหาให้ค่ะผ่าน Facebook ค่ะ
นี่นะคะ เดี๋ยวน้องโซเฟียเขิบมาด้านหน้านิดนึงค่ะ โอเค เอ็นตัวมาข้างหน้านิดนึง นี่นะคะ ทรงสวยมากเลยนะคะ ตอนเลือกทรงอะไรไปคะ
อายุน้อยร้อยล้านค่ะ
โอ้โห ความ slope คุณหมองัดดั้งให้มาแบบ
จริง
สุดจริงๆนะคะ
สุดจริงๆค่ะ
อันนี้เสริมครั้งแรกเป็นเทคนิคโอเพ่น
ใช่ค่ะ
กังวลไหมคะ
เออนิดหน่อยค่ะเพราะว่าไม่เคยผ่าตัดแบบวางยาสลบค่ะ
ทำไมถึงแบบมั่นใจเลือกคุณหมอกันคะ
เออดีค่ะเพราะว่าเป็นที่หนึ่งของ การผ่าโอเพ่นค่ะ
นี่นะคะ แล้วก็คุณแม่ก็พามาปรึกษาด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้คุณแม่เป็นคนเลือกให้เองไหมคะ หรือว่ายังไง
ใช่ค่ะเลือกเอง
เลือกแล้วก็พาลูกมาปรึกษาด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
นี่นะคะ เปลี่ยน
เปลี่ยนไปมากๆเลย
มากๆ ใช่ นี่นะคะ แอดมินให้ดูก่อนทำนะคะ ของน้องก็คือสันไม่มีเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ปลายจมูกเป็นชมพู่นิดนึงนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ตอนนี้ก็คือ 7 วัน
สวยมาก
สวยแล้วก็ปีกจมูกแคบลงนะคะแต่ตอนนี้ยังมีอาการบวมอยู่นิดนึงเนาะ
ๆใช่
ใช่
เพราะว่าเพิ่ง 7 วันเท่านั้น เดี๋ยวให้ดูอีกข้างนึงค่ะ การดูแลตัวเองยากไหมคะน้องโซเฟีย
เออยากนิดหน่อยค่ะเพราะว่าแบบไม่เคยผ่าตัดแบบนี้เลยค่ะ
แต่ทางคลินิกก็มีบริการฉีดยาทำแผลให้นะคะ
ใช่ค่ะทำแผล ค่ะ
ก็คือรวมกับ ทางแบบ ที่จ่ายตอนแรกแล้ว
ใช่
ใช่ค่ะ
นะคะ
รวมค่าใช้จ่ายหมดเลย
ใช่ ก็คือสามารถมาทำแผลที่คลินิกได้นะคะ
ใช่ค่ะ
นี่ทรงสวยมากๆเลยนะคะ น้องเลือกทรงอายุน้อยร้อยล้านนะคะ นี่เดี๋ยวแอดมินให้ดูนะคะ ก่อนทำนะคะ ของน้องเป็นการเสริมครั้งแรกนะคะ เป็นเทคนิคโอเพ่นหลังหูนะคะ สำหรับใครที่สนใจราคาเสริมใหม่โอเพ่นหลังหูก็เริ่มต้นที่ 150,000 บาทนะคะ หรือมีปัญหายังไงสามารถส่งรูปมาให้แอดมินประเมินได้ก่อนเนาะ บางเคสแบบความแบบปัญหาไม่เหมือนกันเนาะ
ใช่ค่ะ
หรือไม่ก็สามารถแบบว่าทักมาแบบ ปรึกษา walk in ปรึกษาได้นะคะ นี่นะคะ ทรงสวยมากๆเลย เห็นกระจกแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
สวยมากค่ะชอบมาก
แต่ตอนนี้ยังมีอาการบวมอยู่เนาะ
ใช่ค่ะ
ทรงได้ตามที่อยากได้เลยไหม
ใช่ค่ะ
อันนี้คนรอบข้างเห็นบ้างหรือยังคะ
ยังเลยค่ะอันนี้เพราะว่าเพิ่งถอดเฝือกวันนี้เลย
ยังใช่ไหมคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันอีกที 14 วันเนาะ
ค่ะ
โอเคนะคะ สำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวให้น้องทิ้งท้ายนิดนึงนะคะ สำหรับคนที่สนใจอยากเสริมจมูกหรืออยากแก้จมูกค่ะ
เออก็สำหรับคนที่สนใจนะคะก็ทักมาปรึกษาพี่ๆก่อนนะคะพี่ๆใจดีมากค่ะหนูก็ปรึกษาพี่ๆก่อนที่จะเข้ามาทำค่ะ ค่ะก็
นี่นะคะ
ทำกับหมอกันค่ะ
นี่นะคะ ลูกสาวหมอกันนะคะ สำหรับใครนะคะที่มีปัญหาอยากเสริมจมูกหรืออยากแก้จมูกสามารถทัก inbox มาสอบถามแอดมินได้ก่อนนะคะ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ